จุดเด่นจุดด้อย Outlander สำหรับการทดสอบรถในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปลองรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดอย่าง Mitsubishi Outlander PHEV ทั้งบนทางดำและทางฝุ่น เพื่อมุ่งหน้าไปแคมปิ้งกันที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรี เพื่อลองทั้งสมรรถนะความประหยัดที่พลาดไม่ได้คือการใช้ไฟจากรถมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ได้เห็นกันว่าคันนี้มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้าง ห้า จุดเด่นใน Mitsubishi Outlander PHEV สำหรับจุดเด่นแรกเลยที่สัมผัสได้คือความเงียบของห้องโดยสารที่พอขึ้นมาแล้วรู้สึกได้ว่าเสียงรบกวนภายนอกลอดเข้ามาน้อย ทั้งตอนจอดและตอนวิ่ง เสียงลมเสียงเครื่องมีให้ได้ยินแค่เบาๆเท่านั้น จะมีก็ช่วงที่เครื่องเร่งรอบเพื่อช่วยขับเคลื่อนในโหมดพาราเรลจะดังขึ้นให้รู้สึก แต่ขับด้วยโหมดอื่นๆเงียบใช้ได้เลย อย่างที่สองคือการขับขี่ด้วยขุมพลังลูกผสม ระหว่างเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่สำหรับขับหน้า แปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตัน และขับหลังอีก เก้าสิบห้า แรงม้า บิดอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที่ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวร์ ซึ่งให้พละกำลังสูงสุด รวมๆแล้ว สามร้อยห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ เก้า วิกลางๆ และทำ top speed ได้เกือบเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในขณะที่ขับจริง พละกำลังจะไม่ได้มาทีเดียวมากมายมหาศาลขนาดนั้น โดยปกติแล้วจะใช้ไฟฟ้าวิ่งเป็นหลัก ไม่ว่าจะขับโหมดไหนก็ตาม ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่ารถไฮบริดหรือรถปลั๊กอินทั่วไป จากที่ลองทดสอบขับใช้งานจริง ความเร็วเฉลี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร อัตราเร่งดึงดีช่วงออกตัวด้วยไฟฟ้า จังหวะเติมคันเร่งเพื่อเร่งแซง เครื่องจะติดเพื่อช่วยปั่นเข้าแบต แต่ยังใช้ไฟฟ้าขับเป็นหลัก แต่ถ้ากระแทกคันเร่งหนัก เครื่องจะช่วยขับเคลื่อน โดยจะส่งกำลังไปที่ล้อคู่หน้า เพื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ ซึ่งจังหวะที่เครื่องจะใช้รอบสูงกว่าตอนขับปกติพอสมควร จนรู้สึกได้ ส่วนการขับในโหมด อี วี รถจะบังคับให้ทำความเร็ว โดยใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต้องเป็นการขับแบบปกติเดินคันเร่งไต่ความเร็วไปเรื่อย แต่ถ้า kick down หนักๆ เข็มฝั่งซ้ายกวาดไปเกือบเกือบ สี่สิบห้า กิโลวัตต์อาว เครื่องจะติดขึ้นเพื่อเสริมกำลังทันที ซึ่งในโหมดนี้ตามเคลมจะวิ่งได้ระยะทางถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตร สุดท้ายคือโหมดสปอร์ต ซึ่งเมื่อกดปุ่มอย่างแรกเลยคือเครื่องยนต์ติดพร้อมช่วยขับ พร้อมกับการปรับ Regenerative Braking เป็น บี ห้า ซึ่งจะหน่วงหนักเอาเรื่องจนหัวทิ่ม ข้อดีก็คือคันเร่งตอบสนองไวขึ้น กับไฟที่ชาร์จกลับหนักๆ แต่ต้องแลกกับอาการหน่วงที่ทำเอาเวียนหัวได้ง่ายๆ จุดเด่นที่ สาม ที่เราตั้งใจมาลองกันก็คือ มันสามารถปล่อยกระแสไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ มาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ซึ่งจากที่ลองใช้ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟคริสต์มาส พัดลม เครื่องชงกาแฟ โน้ตบุ๊ก iPad ไปจนถึงไมโครเวฟ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดี แบตเตอรี่เต็ม แคมปิ้งได้เลยยาวๆ เมื่อไฟลดต่ำ เครื่องยนต์ก็จะติดเพื่อปั่นไฟต่อ สายแคมปิ้งน่าจะชอบ Outlander คันนี้ จุดเด่นที่ สี่ คือคันนี้มี Quick Charge ในตัว สามารถใช้เครื่องยนต์ปั่นกระแสไฟไปเก็บยังแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็ว สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แค่กดปุ่มชาร์จที่คอนโซลกลาง ส่วนการชาร์จไฟฟ้ากับแท่นชาร์จจะใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่ถ้าชาร์จกับสายชาร์จที่ให้มาเลย จะประมาณ แปด ชั่วโมงเต็ม และสามารถตั้งเวลาชาร์จได้ เพื่อให้รถเริ่มชาร์จในช่วงเวลาที่ค่าไฟถูกอย่างตอนกลางคืน สุดท้ายคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอส เอ ดับเบิลยู ซี ที่ช่วยให้ขับได้มั่นใจ ยึดเกาะถนนดีกว่าขับสองชัดเจน แถมยังมีโหมดให้ปรับใช้อีก สาม โหมด เพื่อเลือกเหมาะกับสภาพการขับขี่ที่แตกต่าง ตั้งแต่ normal ขับปกติทั่วไป snow ถ้าบ้านเราก็ช่วงฝนตกถนนลื่น น่าจะเหมาะ สุดท้ายคือล็อก เพิ่มการบุกตะลุยด้วยการล็อกให้ถ่ายเทกำลังแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ห้า จุดด้อยใน Mitsubishi Outlander PHEV อย่างแรกเลยที่หลายคนติคือดีไซน์ที่ดูไม่ทันสมัยนัก เพราะเป็นโฉม สองพันสิบแปด ในต่างประเทศ หน้าตาคล้ายปาเจโร่ตัวเก่า บวกกับ ground clearance ที่ต่ำไปหน่อย โดยเฉพาะท่อไอเสียที่ห้อยลงมา จึงไม่เหมาะกับขับลุยสักเท่าไหร่ แม้จะเป็นขับสี่ก็ตาม อย่างที่สองคือราคาที่ทำให้หลายคนชั่งใจ แม้ตัวรถจะมีจุดเด่นและจุดขายที่แตกต่างก็ตาม แต่ค่าตัวเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาท รุ่น จี ที และ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัวท็อป จี ที Premium คันนี้ ห่างจากคู่แข่งอย่าง เอช เอส PHEV ที่มีออปชั่นล้นหลามอยู่เกือบ สี่แสน คงทำให้คนที่สนใจต้องชะงักอยู่พอสมควร ภายในห้องโดยสารมีการจัดวางฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ได้ไม่ลงตัว ตั้งแต่ตำแหน่งปุ่ม P ที่โดนเกียร์แบบจอยสติ๊กบังจนมองเกือบไม่เห็น สวิตช์ปรับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่ถูกพวงมาลัยบังอีก จะกดดูทีแทบจะต้องจอด ก้าน Paddle Shift ที่ใช้ปรับระดับการชาร์จไฟกลับก็เช่นกัน นอกจากจะไม่หมุนตามพวงมาลัยแล้ว ตัวเลขยังสวนทางกับบวกลบ ฝั่งบวก ตัวเลขลด ส่วนฝั่งลบ ตัวเลขเพิ่ม งงไหมล่ะ เช่นเดียวกับจอแสดงผล เอส เอ ดับเบิลยู ซี ขนาดเล็กจิ๋วที่ดูเข้าใจยากเหลือเกิน ว่าล้อไหนทำงานแปรผันยังไงอยู่บ้าง ปิดท้ายด้วยฝาท้าย ไฟฟ้าไม่สามารถตั้งระยะความสูงได้ เวลาจะเปิดที่เพดานต่ำ งานนี้ต้องมือล้วนๆ ดีที่มีปุ่มกดเปิดปิดระบบมาให้ ไม่งั้นแย่ ส่วน feeling ในการขับนั้นดูเกือบจะโอเค ทั้งอัตราเร่ง การยึดเกาะถนนด้วยระบบขับสี่ไปจนถึงความนุ่มนวลของช่วงล่าง เสียอยู่อย่างเดียวคือน้ำหนักพวงมาลัยที่ค่อนข้างเบา ทำให้เวลาขับที่ความเร็วสูง รู้สึกหวิววิว ประกอบกับช่วงฟรีของพวงมาลัยที่มีอยู่ทำให้ขาดความแม่นยำไปนิด ช่วงเข้าโค้งแรงๆ อาจต้องแต่งช่วย ดีที่มีขับสี่และระบบ Active Yaw Control เป็นตัวช่วยจึงไม่รู้สึกถึงอาการเหวี่ยงมากนัก สำหรับการปล่อยไฟฟ้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นั้น จากที่ลองใช้จริง ถ้าเป็นเครื่องไฟฟ้าที่วัตต์น้อย อย่างหลอดไฟ พัดลม เครื่องชงกาแฟ อันนี้ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเป็นตัวที่วัตต์สูงเกินพัน จะสังเกตเห็นการปล่อยกระแสไฟที่ไม่คงที่เท่าไรนัก อย่างตอนที่ใช้ไมโครเวฟจะมีอาการไฟวูบวาบให้เห็น แต่ก็สามารถทำความร้อนให้อาหารสุกได้ ดังนั้นการใช้กระทะหรือหม้อชาบูที่ให้ความร้อนเป็นหลัก ดูน่าจะชิลกว่า เพราะไม่มีแสงสว่างแสดงการทำงานให้เห็นชัดเจนนั่นเอง อีกสิ่งที่หลายคนขัดใจนั่นคือหัวชาร์จยังเป็น Type วัน แม้มีอะแดปเตอร์มาให้ แต่ก็ดูยุ่งยากกว่าการใช้ Type ทู ที่แพร่หลายกว่า ดีที่มี Quick Charge มาทดแทน ไม่งั้นจุดนี้อาจทำให้หลายคนส่ายหน้าได้ สุดท้ายคือระบบความปลอดภัยให้มาน้อยกว่าคู่แข่ง มีเพียงระบบเตือนการชน พร้อมช่วยเบรก เตือนจุดอับสายตา และล็อกความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้า Adaptive Cruise Control แม้จะทำงานได้ถึงหยุดนิ่ง แต่ก็ยังไม่เป็น Stop and Go แถมพวกเตือนเลนต่างๆ ก็ไม่มีให้เห็นเมื่อเทียบกับคู่แข่ง บวกกับค่าตัว จึงทำให้ดูไม่คุ้มค่านัก ถ้ามองในจุดนี้ บทสรุป Mitsubishi Outlander PHEV ถ้าเทียบราคาและความหวือหวาของหน้าตาและออปชั่นกับคู่แข่งจากจีน งานนี้ต้องยอมรับว่า Outlander เองคงต้องถอย แต่ถ้าพูดถึงสมรรถนะการขับและความลงตัวในการขับขี่ที่ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาเป็นพระเอก รวมถึง Quick Charge ซึ่งสามารถชาร์จตัวเองได้ง่ายดายไปจนถึงการนำพาไฟฟ้าออกมาใช้ประโยชน์ภายนอกได้ ซึ่งสามสิ่งนี้จะทำให้ Outlander เวอร์ชั่นเสียบปลั๊กคันนี้ ขึ้นมาผงาดเป็นหัวหน้ากลุ่มได้หรือไม่ ต้องคอยติดตาม